ของแห้งคำนี้ไปก็กัมพูชาข้างหน้าผมเนี่ย ก็เรา ถึงจุด ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้เราก็ ทำภารกิจสำเร็จนะครับพามาเที่ยวแดด อากาศแดดร้อนมากเลย <laughs> ตอนนี้ แดดเปรี้ยงเลยครับจริงๆน่าจะมาสักช่วงเย็นๆนะผมว่าอากาศกำลังดีเลย ครับเดี๋ยวเรา จะไปที่ ชายแดนนะครับ ขี่ไปอีกสัก ตรงขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งครับก็เป็นชายแดนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ชายแดนจะมีอะไรมั่งครับไปดูกันครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปบ้านหาดเล็กต่อนะครับ หลังจากที่เราออกจากจุดที่แคบที่สุดของประเทศไทยแล้วไปชายแดนกัมพูชากันต่อเลย ถนนไปชายแดนสวยมากเลย นี่ก็มองเห็นทะเล เหมือนจะเป็นแบบนี้ทั้งเส้นเลยนะครับ ทางที่จะไปชายแดนนี่โอ้โห สวยงามแจ่มๆเลยครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว วัดเกษมศรีมารามนะครับอันนี้ ถึงชายแดนแล้วครับ เฮ้ย ครับชายแดนเห็นไหมครับจะมีรถต่อคิวยาวโอ้โห คึกคักน่าดูเลยครับจะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ไหมเนี่ย ว่าหาที่จอดยากแน่เลยครับมีมอเตอร์ไซค์โอ้โห สุดยอดเลยครับ ถึงแล้วชายแดน มีที่จอดมอเตอร์ไซค์บัว หาที่จอดก่อน หาที่จอดก่อนเด้อ ถึงแล้วครับชายแดน เดี๋ยวไปเดินดูของดีกว่ามีอะไรกันบ้าง เป็นรถเยอะครับช่วงนี้ น่าจะเปิดทำการแล้วชายแดน เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวดีกว่าว่ามีอะไรบ้างข้างบนข้างหน้านู้น โอเคครับเดี๋ยวจอดรถก่อนเดี๋ยวไป มะพร้าวครับหนึ่งลูก อืม
ไปไหนมาเราคนเดียว
รถต่อคิวเยอะมากเลยครับ
พี่ไปไหนมาคนเดียวเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
อู้ ไกลมาก
<laughs> มาเที่ยวเฉย
จ้า มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่แต่ก่อนผมเคยมาตอนหนึ่งที่เป็นโควิดแรกๆมันเงียบไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อจ้าอุ้ยเงียบ
ใช่
เงียบเลย
ผมก็เลยมาอีกทีตอนมันเปิดแล้วมันดูมันรถโอ้โหเยอะมากเลย
จ้าจ้า
ข้างในก็ของขายแล้วใช่ไหมพี่
ตรงนู้นมันมีของขายเยอะ
อืม
จ้าของกัมพูชาพี่ ของ
เราข้ามไปเราเสียกี่บาทนะพี่
พี่มันมีพาสปอร์ตเหรอ
ไม่มี
อ๋อมันมีไปไม่ได้
อืม
ไม่ดู มันมีไปไม่ได้อะพี่
มีแต่ไม่ได้เอามา
อ่า ไม่มีกับไปเที่ยวตรงนี้ไอ้
อืม
จ้า
ข้างในนี่ก็ขายกันแล้วใช่ไหมครับเยอะแล้วใช่ไหมข้างใน
เยอะขายเยอะอันนี้ขาย
อ๋อ ครับ
ของเยอะ
โหละกำ
พี่ไม่เดินอ่ะ
เดี๋ยวจะเดินอยู่ครับเนี่ย
จ้าเดินดู
อันนี้ปลาปอกเนื้อให้หน่อยครับ
จ้าจ้า
อันนี้ละกำเหรอครับเรื่องอะไรครับ
สละพี่อร่อย
อ๋อสละชิมได้ไหมครับเนี่ย
ชิมดูนะพี่มาปอกใส่มาใส่
เอานี้ดีกว่าผมปอกเอาก็ได้
จ้าชิมไปปอก
ขอชิมหน่อยนะครับ
จ้าจ้าปอก
<laughs>
เลยบ้านล่างเลยนะ อีวานเตี้ยผมมันยังโดนมาป้อนบ้านมันดับเบิล
สลัด
ขอลองบ้านมันบ้านดับเบิลป้อนนี่นะ
โทษนะครับ
จ้า
หวานใช่ไหมเนี่ยพี่
เปรี้ยวหวานหวาน
เหรอ
อันนี้เดินลงมาเปรี้ยวหวานหวาน
อืม
ไม่ได้ปากกรอบ
อืมหวานจริงครับ
จ้า ชอบกินเปล่า
อืม
เราปอกใส่ก็มีพี่
คนครับ
จ้ะ
ชอบไม่ค่อยชอบแบบว่า
ชอบ
แต่ชิมได้
จ้า
วันนี้มะพร้าวนี่ปอกแช่เย็นไม่ทันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้ามีบางแสงเชก็เย็น
อ๋อ
ต้องปอก กำลังจะจัดของมาเยอะ
<laughs> โอ้
โอ้ย
เท่าไหร่ครับค่ามะพร้าว
จ้า20 บาทแล้ว
20 บาท ครับ
ร้อนร้อนคนเยอะค่ะเออตอนเย็นคนตก
เดี๋ยว ผม อ๋อเดี๋ยวผมไปเดินดูข้างในหน่อยนะพี่
จะเดินมา
หลังจากโควิดเริ่มดีนะครับ ก็ร้านค้าริมสองข้างทางก็ เปิดขายเกือบทุกร้านแล้วนะครับ ก็มีสิ่งของให้เราจับจ่ายใช้สอยมากมายครับ ก็เดินดูตามที่เราชอบได้เลย ครับสำหรับร้านนะครับที่ผมกำลังเดินอยู่นี้นะครับเป็นฝั่งไทยนะครับ อยู่ทางฝั่งไทย ก็พอดีว่าเราไม่มีพาสปอร์ตข้ามไปไม่ได้นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะเดินข้ามไปถ่ายบรรยากาศ ทางฝั่งนู้นมาให้ดูนะครับ จากสอบถามแล้ว ยังข้ามไปไม่ได้เพราะไม่ได้เอาพาสปอร์ตไปด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเดินอยู่แถวฝั่งไทยก็พอ นอกจากจะมีสินค้าที่เป็นของใช้แล้วนะครับ ก็ยังมีพวกอาหารแห้งนะครับ ของทะเลแห้ง ก็มีวางขายนะครับให้ได้เห็น เหมือนกันนะครับ
ของแห้ง โอ้ย ปลาหมึก
ถ้าใครอยากมาที่ตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กนะครับ ก็จากตัวจังหวัดตราดนะครับ ก่อนถึงตัวจังหวัดตราดนะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับ จะเป็นทางที่บอกว่ามาทางคลองใหญ่นะครับ ระยะทางจากจังหวัดตราดนะครับ มาถึงที่ชายแดนบ้านหาดเล็ก จะอยู่ประมาณ 90 กิโลเมตรระยะทางนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็ เดินทางมานะครับ เผื่อใครอยากมาก็ระหว่างทางก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับ วิวบรรยากาศสวยๆนะครับ มีจุดให้แวะเยอะนะครับ ถ้าเตรียมตัวมาดีก็ สามารถแวะได้หลายจุดเลยแหละครับ จุดเที่ยวจุดชมวิว จุดแวะมีเยอะครับ ก็ถ้าใครอยากมาสัมผัสก็ลองมาดูนะครับ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับ ลองมาดูครับเลือกชมสินค้ากันได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะข้ามฝั่งนะครับ ไป ซื้อของนะครับ ฝั่งนู้นหรือว่าอยากจะข้ามไปเที่ยวชมบรรยากาศตลาดฝั่งกัมพูชานะครับ ก็อย่าลืมนะครับพกพาสปอร์ตมาด้วย นะครับ เพื่อที่ว่าอยากจะได้ไปเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศกันทางฝั่งโน้นนะครับ เดินมาทางนี้นะครับ ก็จะมีทางนะครับให้เราเดินลงไปข้างล่างนะครับ มันจะเป็นเหมือน สะพานปูนนะครับ ยื่นออกไปด้านนอกนะครับ ก็ สวยดีเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดูกันครับ เย็นดีนะครับ ถ้าได้เดินลงมาแล้ว จะเย็นสบายอยู่เหมือนกัน ข้างล่างนี่ก็มีของขายเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทางที่ทะลุออกไปที่สะพานปูนนะครับ เป็นสะพานปูนที่ผมว่านะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ สวยงามดู
เย็นดีนะครับ <laughs> ครับหลังจากเราเดินผ่านร้านค้ามาแล้วก็ นี่เลยครับ ก็จะมาทะลุออก <coughs> เนี่ยครับ ฝั่งนี้เลย ทะเลเย็นๆครับ <coughs> นี่นะครับที่เห็นนี่ก็ข้ามนี่ไปก็ <laughs> กัมพูชาข้างหน้าผมเนี่ย แต่เราไม่มีพาสปอร์ตนะครับ เราข้ามไปไม่ได้ เนี่ยครับ เป็นตึกแบบ นู่นนะครับ บ้านริมทะเลนะครับ แต่อากาศ <coughs> เย็นดีครับแต่ว่า แดดเปรี้ยงนิดนึง จบภารกิจ นะครับที่ ชายแดนบ้านหาดเล็กกัมพูชานะครับ ก็คึกคักขึ้นครับรถข้ามแดนเยอะขึ้น ของขายก็มีเปิดทุกร้าน แต่ ก็ยังมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยยัง ไม่เยอะเท่าที่ควรครับ อาจเพราะว่ามันเพิ่งเปิดด้วยแหละครับ โควิดเพิ่งหายดีก็ แต่รถเยอะนะครับรถข้ามแดนเยอะมาก รถข้ามแดนเยอะแต่รถคน จับจ่ายใช้สอย <laughs> ไม่ค่อยมี ก็ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป ที่จุด อีกจุดหนึ่ง ไปดูจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปครับ อีกจุดหมายหนึ่งครับเราจะไปท่าเรือ เขาเรียกท่าเรือน้ำลึก ไม่รู้ว่า น่าจะเข้าได้อยู่นะครับ ลองไปดูก่อน ไปเที่ยวดู นี่แหละครับทางเข้า แหลมๆเลย เข้าได้ไหมเนี่ย เขาน่าจะให้เราเข้าได้นะครับเข้าไปเที่ยวเฉยๆ คงได้เลยครับ เขาน่าจะไม่ห่วง คิดว่านะผมคิดว่านะ น่าจะเข้าได้ เขาน่าจะไม่ว่านะ ไม่รู้มาจากไหน พี่ครับอันนี้เขาให้เข้ามาได้ไหมพี่ อ๋อขอบคุณครับ <coughs> ถามเขาก่อนครับเพื่อความชัวร์ เราไม่รู้ เป็นสะพานยาวๆไปเลยโอ้โห สวยงามครับ
สำหรับท่าเรือน้ำลึกที่อำเภอคลองใหญ่นี่นะครับ จะเป็นท่าเรือที่เขาสร้างไว้เพื่อที่จะทำการขนส่งสินค้านะครับ แต่ว่าก็สร้างเสร็จมาหลายปีละ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้าน นะครับ แถวๆนั้นหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวนะครับ บางคน ก็มา ถ่ายรูปนะครับเซลฟี่ ชมวิวนะครับ จาก ถนนนะครับที่ยื่นออกจากทะเลนะครับระยะทางประมาณ 3,000 เมตรนะครับ หรือไม่แน่ใจถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ สวยทีเดียวครับ กินลมชมวิวกัน สวยงามครับ ก็ถ้าเกิดเขาเปิดให้ ทำการ ส่งสินค้าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรายังจะเข้ามากันได้อยู่หรือเปล่านะครับท่าเรือนี้ ตอนเย็นๆก็จะมี เห็นเขาบอกว่ามีคนมาออกกำลังกายกันมั่งมาเดินชมเที่ยวบรรยากาศกันมั่งนะครับ จอดรถ กินลมชมวิวตกปลากันนะครับ แต่หลังจากที่ทำการแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ก็ น่าจะอีกนานครับกว่าจะได้เปิดทำการขนส่งสินค้าอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คงจะอีกหลายปีทีเดียวครับ
ไอ้ก้อนหินนะครับที่เห็นอยู่นั่นคือเหมือนกับเป็นเขาทำกั้นแบบคลื่นนะครับ เวลาที่มีแบบคลื่นนะลูกใหญ่ๆมาครับมันก็จะได้กั้นจะได้ไม่ต้องมาเซาะพังถึงท่าเรือนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แหลมเลย เราหา มุมสงบสงบจอดดีกว่าครับ โอ้ พี่เขาตกปลานะครับ จะมีมุมสงบสงบให้เราไหมเนี่ย มีแต่เบ็ดตกปลาของพี่เขา มุมสงบเรา ตรงนี้ไม่มีลมสาเหตุเพราะว่าน่าจะเป็นผนังกั้นเนี่ยครับ ดูแล้ว ไม่มีลมมาเลย น้ำนิ่งมากเลยครับเหมาะตกปลามากเลยตรงนี้ ถึงว่าทำไมพวกพี่ๆเขามาตกกัน ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าเรือน้ำลึกนะครับเป็นท่าเทียบเรือ ดูบรรยากาศรอบๆลมนิ่งมากเลยครับตรงนี้ บรรยากาศเหมาะกับการตกปลามากเลย เรามาจากทางโน้นนะครับ หลังนี่เป็น เขาเป็นแหลมไปเลยครับ คนมาตกปลาเยอะ ตรงนี้เป็นท่าเรือยาวออกมา จากดินนะครับ จากฝั่งดิน จากดินที่เราเห็นตรงนู้นนะครับ น้ำใส น้ำใสปิ้งนะครับ ไม่รู้ลึกขนาดไหน น่าเล่นมากเลย <laughs> ยอดครับ วันนี้ก็สำเร็จภารกิจ อีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำเร็จแล้วอีกหนึ่งภารกิจ พอดีเจอคุณยายกำลัง ตกปลาอยู่
แล้วบ้านจริงอยู่ไหนล่ะ
อยู่กรุงเทพป่ะยาย
อ๋อฉันก็กรุงเทพเหมือนกัน
อ้าวเหรอครับ
อยู่เขตไหนอ่ะ
อยู่ตรงแถวบางเขนครับ
อ๋อของฉันอยู่พระโขนง
อ๋อแล้วยายมาอยู่นี่เหรอครับเนี่ย
ยายมาอยู่นี่นานแล้ว
อ๋อ
50-60 ปีแล้วตามผู้ชายมานิสัยไม่ดี
<laughs> ใช้ปลาหมึกเป็นเหยื่อ
นู่น นี่ปลาหมึก
ครับผม
อันนี้น้อยต้องเอาในกับนั่นมาเยอะๆ
พูดลายๆนี่ปลาอะไรใหญ่ๆปลาใบขนุน
ปลาใบขนุนจ้ะ จ้ะ
อ๋อ ที่นี่เราไม่ได้เสียตังค์นะยาย
ไม่เสียไม่เสียเขาถึงไม่มีสิทธิ์ให้เราเข้า
ครับ เอ้าได้แล้ว
ไม่รู้ปลาเปล่าไม่รู้
มาแล้วยายโอ้โห โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
เรียบร้อย ครับผมเก็บเลยยายเดี๋ยวล่วงอันนี้ปลาอะไรครับยาย
ดี ปลาหางจิ๋ว
ปลาหางจิ๋ว อ๋อโหฝีมือมากเลยยาย
คนอื่นเดี๋ยวเขาจะแข่งตกกันเนี่ยตัวใหญ่ๆ
นะครับ โอ้โห
คนที่15 16เนี่ย
โหนี่เหยื่อเรายังเหลืออยู่ด้วย
โอ้ยเหยื่อของฉันเยอะแยะลูกฉันซื้อปลาอยู่
<laughs> ใช่ไหมครับโอ้ สุดยอดเลยยายได้มาแล้วหนึ่งตัว
นู่นนะไปถ่ายในโพรงนะเยอะแยะเลยในโพรงนะโพรงอยู่ข้างรถนะโพรงแดง
ไหนครับพวงไหนครับ อ๋อ โอเคครับ มันมากเลยผมดูยายตกมันมากเลยเนี่ย
เด็กมันไปกันหมดแล้วตะกี้สนุกจะตาย
ครับ อืม
หมดแล้วเหยื่อ
ได้โอ้ยหมดแล้ว ตามไปดูยายมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มา9:30
โอ้ โหนี่ผลงานของยาย โอ้โห ยายนั่งตกอยู่ตรงนี้เหรอครับ
จ้าจ้าไม่ได้ขยับไปไหนอ่ะ
โอ้โห ได้เยอะมาก โอ้โห สุดยอดเลย ยอดเลย รถหาปลายายเสบียงพร้อม ต้องใช้หมึกอย่างเดียวเหรอยาย
หมึกก็ได้กุ้งก็ได้ลูก
เหรอครับอ๋อ
ตอนนี้ค้าขายอะไรก็ไม่ดีมันไม่มีคนไม่มีอะไรฮะ
ครับ เมื่อกี้ผมก็มาจากหาดเล็กก็ร้านเขาก็เปิดทุกร้านนะยายแต่ว่าคนไม่มี
เหรอ แต่ไม่มีคน
ครับ
ที่บ้านน่ะทำทุกอย่างเนี่ย
โอ้
มันไม่มีคน โลกกันอะไรกันนะเหมือน
ก็หมดนี่ก็กลับใช่ไหมยาย
ไม่กลับไปยังมีดิ
โอ้โห
<laughs> ก็ไม่รู้จะกลับไปบ้านก็ไม่ได้ทำอะไร
เลยเอาเดี๋ยวผม
แต่ถ้าที่นี่ก็ไม่ให้ข้าวยายก็ไปหาดเล็กนะ
อ๋อครับ หลงไปแล้ว ยายเคยได้ตัวใหญ่บ้างไหมยาย
มี ฮะตัวใหญ่มีในพงเยอะแยะไปน่ะ
เหรอครับอ๋อ
ไม่มีละหมดเร็วนักเร็วนะ
หมดเรียบร้อย เหยื่อหาย <laughs> ต้องเร็วใช่ไหมยายเราต้องเร็วกว่ามันด้วย
เร็วนัก เร็วต้องเร็วกว่า ช้าไม่ได้
<laughs> โอ้โห เห็นยายโอ้โห
ต้องเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ มันมาตอมกันอย่างนี้เลยนะยาย
ฉันไม่ได้เอาเบ็ดกระชากมาเบ็ดชากมาได้เยอะ
ครับ โอ้ โห
มาเยอะนะ
ครับ ตอมกันเป็นฝูงเลย
หมดแล้ว
ก็บอกลาคุณยายเสร็จแล้วนะครับ คุณยายก็ตกปลาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับละ ส่วนเราก็ <coughs> ขอตัวนะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้มาโดยตลอดนะครับจนจบก็ต้องขอบคุณมากๆเลยก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปชมนะครับจุดท่าเรือน้ำลึกก็เชิญ กันได้นะครับที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับบรรยากาศกินลมชมวิว นะครับสวยๆงามๆนะครับ มีโอกาสก็ต้องไปครับอย่าลืมครับ ไปก่อนแก่ครับแก่แล้วเดี๋ยวไม่ได้ไป ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดขอบคุณครับ